โอเคอย่ารีรออย่ารอช้ามาถึงข้อที่ 2 กันเลยดีกว่าคะแนนที่ 2 นั่นเองนะครับ ใครครับที่เสียสละนะครับ ไม่เข้าประกวดร้องเพลง เพื่อหลีกทางให้เพื่อนครับ
โอ้
โอ้โห ดูน้ำจิตน้ำใจ เข้าขั้นนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับแม่อย่างนี้จะเป็นใครต้องลองทายกันดูละครับ
ถ้าข้อนี้ผิดเอาบ้านพี่ไปเลย เอาเช่าอยู่
เอา ยกคำตอบครับ
อุ้ย
เจตอบเป็นคุณนิว2คนนะครับ
มิกตอบถูก
ไหนมิกตอบอะไรอ่ะนิวเอ๊ ทำไมไม่การันตีมิกขนาดนั้นทำไม
มั่นใจมากเลยนะ
เงียบมาเงียบ
ก็ดูเป็นคนมีน้ำใจทั้งคู่นะแบบเสียสละ ได้แต่ว่า เลือกพี่นิว
อ้าว
ครับผมคือคิดว่าพอๆกันทั้งคู่แต่ท้ายสุดคำตอบสุดท้ายเลือกพี่นิว
มิกสิครับ
ที่เลือกพี่นิวเพราะว่าเขาน่าจะได้บ่อยแล้วไงเขาก็เลย ไม่เอาละเพื่อนไปบ้าง
คือได้รางวัลบ่อยแล้วก็เลยแบบ เปิดทางให้คนอื่นบ้าง
ครับผมก็เนี่ยพวกเหตุผลเยอะๆผิดเสมอ
ก็เอาง่ายๆเหตุผลง่ายๆแล้วกัน
นี่แต่ผมถูกขึ้นมานะ
อะไรก็ที่ไม่ตรงกับมัน
เราคิดว่าในช่วงเวลาที่
หลักการเยอะ
น้องเขาประกวดกันเนี่ยน่าจะเป็นย้อนประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้ว ซึ่งในช่วงนั้นก็น่าจะไปอยู่ประมาณสักปี 40 กว่า ในปี 40 กว่าเนี่ยในช่วงค่าวิกฤต
เอา
เข้าเรื่องย่างฝั่งพัฒนาแล้วเนี่ย
บอกกันตามตรงว่าเราเคยเห็นซีนดราม่าของเขาเนี่ยมาจากรายการ The Star แล้ว แล้วเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เคยผ่านอะไรกันมามากมายบอกกันตามตรงตรงนี้นะครับว่า
โอ้ยอยากเห็นผิดเหลือเกิน
ผมบอกแล้วผิดข้อนี้เอาบ้านไปเลย
โอ้โห เท่มากอ่ะ
บ้านของพี่ป๊อปซื้อมาเองเช่าอยู่
ดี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 ครับผมอ้าวคุณออฟบ้างดีกว่า
ออฟตอบพี่จิ๋วครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเคยดูตอนเขาประกวดครับ ก่อนที่เขาจะประกวดเนี่ย เขาเหมือนจะไม่ประกวดด้วยซ้ำเขาเหมือนจะไม่เป็นคนไปเข้าประกวดโครงการนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยนึกมองย้อนกลับไปว่าเอาถ้าเกิดว่ามีโครงการประกวดหนึ่งเราเขาต้องยอมสละสิทธิ์เพื่อให้เพื่อนเขาคงทำ
เดี๋ยวนี่เราเป็นแฟนคลับใช่ไหม
ใช่
มงกุฎเลย
นี่เป็น
สะพายด้วย
คือถ้าเฉลยมาไม่ใช่นี่จากที่เขาพูดมาไม่มีเลยนะ
คนที่เสียสละนะครับไม่เข้าประกวดร้องเพลงเพื่อหลีกทางให้เพื่อนนะฮะ คนนั้น ก็คือ ติ๋วครับ ได้สับขาหลอก โอ้โห นี่ช็อกเลยสองคนนี้ช็อกเลย
เป็นคุณจิ๋วนี่เองล่ะครับ ที่ถึงกับไม่ไปประกวดร้องเพลงเพราะหลีกทางให้เพื่อนแม่น้ำใจเธอนี่เข้าขั้นแม่พระเลยทีเดียว แต่ว่าใครจะไปเชื่อล่ะครับของแบบนี้ต้องมีหลักฐานกันสักหน่อย
ทีมงานของเราไปคว้าตัวมาเลยครับไปดึงตัวมาเลยเพื่อนคนนั้นที่เขาหลีกทางให้
ดราม่ามาก
เราพามาเลยนะครับขอเชิญคุณแจงเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญ
เอามาสิครับ
โอ้โห ชัดเจนมาก เรื่องราวมันเป็นยังไงครับที่เขาบอกว่าคุณจิ๋วเนี่ยถึงขั้นว่าเฮ้ยหลีกทางให้เพื่อนเข้าประกวดแทนหรือว่าให้เพื่อนได้ลงแข่งแทนมันเริ่มจากการประกวดอะไรครับ
ก็คือตอนนั้นมันจะมีประกวดที่เชียงใหม่แล้วคือเขาประกวดร้องเพลงมาเยอะอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นเราแบบร้องเล่นๆประกวดไหมอย่างเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยไม่เอาไม่กล้าประกวดอย่างเงี้ยจิ๋วก็บอกว่าเดี๋ยวจิ๋วอ่ะจะให้แจงประกวดแต่ว่าจิ๋วจะไม่ประกวดเพราะว่าเขาแบบกวาดรางวัลมาทั่วเชียงใหม่
เขาขึ้นชื่อว่าขึ้นเวทีไหนกวาดรางวัลตลอด
ใช่ค่ะก็ทีนี้เขาก็ซ้อมเป็นติวเตอร์ให้ต้องร้องแบบนี้นะเราก็ฝึกร้องร้องนะตรงนี้นี่เฮ้ยไม่ได้มันไม่เต็มเสียงร้องใหม่
ถามว่าเข้ารอบไหม
เข้ารอบ ใช่ก็คือเข้ารอบก็คือรู้สึกจะเป็นเข้ารอบตอน10 คนแต่พอ10 คนเนี่ยแบบคนมันเยอะแล้วแบบโหคนดูเยอะแล้วเราตื่นเต้นไงเพลงขึ้นเฮ้ยเพลงมันขึ้นตอนไหนเราก็แบบหูอื้อแบบมันแบบมันตื่นเต้นใช่เพื่อนก็อยู่ข้างล่างร้องสิร้องร้องสิร้องดับเพลงกันร้อง
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ข้างล่างคือคุณ
จิ๋วใช่
คือยืนแบบว่ายืนเชียร์อยู่ด้านล่าง
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ train มาตลอดเวลา
ใช่พอเราร้องเสร็จเราไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ลงมาปุ๊บแบบเฮ้ยไม่เป็นไรร้องดีแล้วร้องดีแล้วเราก็นึกยังไม่ได้ร้องนะเพลงมันจบแล้วเนี่ยยังไม่ได้ร้องใช่
ผมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รางวัล
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าได้เห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยโอ้โหแบบรักแล้วก็เป็นห่วงเรามากทั้งเรื่องของการ train ให้ด้วยแล้วก็แบบ ดันให้เราแบบไปประกวดเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจเขาเพื่อนคนนี้มีน้ำใจเสมอใช่
ครับ
ไม่ซื้อ
จิ๋วยิ่งเป็นคน sensitive อยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะและทางนี้จิ๋วบ้างดีกว่า
ครับ
กับเหตุการณ์นั้นรู้สึกยังไงบ้างที่รู้สึกว่าทำไมเราถึงตัดสินใจถอยทัพเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเข้าประกวดแทน
ถ้าเพื่อนเราเขาอยากลองทำอะไรที่เขาคิดว่าเขาไม่เคยทำเราแค่อยากจะสนับสนุนแค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะเวลาเรามีเพื่อนแล้วเราก็อยากจะให้อะไรที่เราได้อะไรประสบการณ์ใหม่ๆมาแล้วเราก็อยากจะให้เพื่อนเราได้แบบสิ่งที่เราได้บ้าง
เวทีที่เขาหลีกทาง ไปจ้า
ไปเหรอ
ไปจ้า
ตอนนั้นไปด้วยเหรอ
ไปนี่นี่เองตัวมารร้าย
ได้รางวัลจ้า
นี่แหละครับ ยิ่งเป็นเพื่อนกันก็ต้องยิ่งแบ่งปัน และมีน้ำใจให้กันอย่างคุณจิ๋วของเรานี่แหละครับ ส่วนตอนนี้คนที่ยังตอบไม่ถูกเลยสักข้อเดียว และมีแววที่จะถูกทำโทษหน้าเสาธงมากที่สุด ก็คือนายบิ๊กนั่นเอง แต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อที่จะต้องมาลุ้นกันช่วงหน้าล่ะครับ
ใครครับที่รับจ้างเขียนจดหมายรักในโรงเรียน
เฮ้ย
ผมว่ามาดูจดหมายนี้ดีกว่า ไม่รู้แบบเคยเห็นกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นครั้งแรก 60 ล้านครัวเรือนจะได้เห็นกัน
ล็อกไว้ล็อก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 แล้วแล้วแล้วจับตัวจับตัวไว้จับตัวไว้จับตัวไว้
เพื่อคุณผู้ชม ขอบคุณที่เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเช่นกัน มากกว่า love เป๊กเปรมนัส